ของ
ฉันชอบ79นะ แต่ฉันไม่ได้ให้ใครเลยนะคะ อ่ะทุกคนขาใครจะแคปเลขกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ใครเข้าลิงก์ด้านล่างแล้วเจ้าแม่เรากลับมาแล้ว5259แต่กลัว5มาอีกนะลาวันนี้ระวัง5นะคะระวังเลข5 5082อ่ะกดลิงก์ด้านล่างที่เจนุ๊กให้ได้เลยค่ะทุกคนค่ะมา78หมดแผงแล้วหาซื้อไม่ได้เจชอบ78 79นะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันฉันยังไม่ได้วิเคราะห์เลย
อะไรฮัลโหล ว่า อยู่ในบ้าน
ปากแม่ปากสวยมากมันยังบวมอยู่เลย ยังบวมอยู่795หรอพี่ แป๊บหนึ่ง5304อ่ะฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดค่ะ เจ๊ฝากฉลกฝากดวงไว้ที่ลิงก์ด้านล่างแล้ว อ่ะทุกคนขาใครจ้า อ่ะ ชอบนะ ชอบ79แต่ว่ายังไม่ได้ให้ยังไม่ได้เขียนแค่รู้สึกว่าชอบ นะคะ
หนูอันนี้
อย่าตรงกับเลขกูนะ79ทำไมฉันไม่มีสิทธิ์ให้หรอ ฉันไม่มีสิทธิ์ให้หรอ ก็ซื้อก่อนดิถ้าตรงอ่ะซื้อก่อนไปเลยไม่ต้องมารอฉันให้ ถ้ารู้ว่าจะตรงอ่ะไม่ต้องมาบ่นว่าอย่าตรงกับเลขกูนะ79ไปซื้อก่อนเลยค่ะ ไม่ต้องมาแบบ อย่าตรงไม่ต้องมาบ่นว่าอย่าตรงอย่ามาตรงกับเลขกูนะ เนาะฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะให้หรอถ้าสมมติฉันชอบ7สมมติเจ๊นุ๊กชอบ79เจ๊นุ๊กไม่มีสิทธิ์ที่จะให้หรอ79เจก็ชอบเหมือนกันนะ <laughs>